สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ ผมมาเก็บเหง้าบัวนะครับเหง้าบัวแดงนะครับ มาตามหานะครับพอดีเห็น ตรงนี้เขาสูบ สูบสระสูบปลานะครับ โคลนเริ่มจะแห้ง ครับก็ ถือโอกาสนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เจอแล้วครับ ไม่ได้เอาเสียมมาครับ เอาไปลงที่สวนนะครับ เห็นเขาขายใน เพจนะครับก็เลย สังเกตดูบ้านเราก็มีนะครับก็เลย จอดรถลงมานะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ อีได้แล้วครับพี่น้องครับ เป็นเหง้าบัวนะครับ เหง้าบัวแดงนะครับ เอาไปโยนใส่สระนะครับ ฝนมาเขาก็จะงอกนะครับ อันนี้แน่นหน่อย แน่นครับ รถผมจอดไว้นู่นครับ ยังเหลือเยอะครับ ทางอีสานพอ อ่า ช่วงเสร็จนานะครับเขาก็จะ ได้แล้วครับ ขาติเอา วันหลังค่อยมาขุดต่อนะครับ วันนี้ได้พอ ทำสายพันธุ์นะครับ เอาไปปลูกไว้ดูเล่นนะครับพี่น้อง อันนี้รถผมนะครับ ตำรวจเกษตรกร มีเข่ง ใส่เข้าไปนะครับ จุดตรงนี้ผมเคย ผมเคยเอาหญ้าขนมาลงนะครับพี่น้อง นะครับจุดตรงนั้นครับ ก็ลงเผื่อไว้ เป็น มรดกเป็นฝีมือนะครับ ผลงานให้ลูกหลานนะครับ ให้เขาได้ขยาย ขยายพันธุ์เพื่อให้พี่น้องใช้ เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ นะครับกิจกรรมของผม ค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนใคร อันนี้เป็นบัวแดงนะครับบัวแดงที่ สายพันธุ์ที่ผมไปขุดมาตะกี้นะครับ เป็นสายพันธุ์นี้เลยครับ นี่ รากยังแน่นอยู่นะครับ ไม่ได้เอาเสียมมาพี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ